สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ค่ะ ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะ การสื่อสารให้เข้าใจไม่ใช่แค่ส่งออกไป มันสำคัญมากๆเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากเอกสารที่รวบรวมเรื่องนี้ไว้นะคะ ตั้งแต่การอ่านจับประเด็น การย่อความไปจนถึงการเล่าเรื่องยังไงให้มันโดนใจ เป้าหมายก็คือ อยากให้เห็นภาพรวมว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือกระบวนการเดียวกันจากรับสารมาสู่การสร้างสารของเราเอง
ใช่เลยครับ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ นะ ผมว่าต้องมองให้ทะลุข้อมูลก่อน ต้องเห็นใจความสำคัญจริง ๆ ของเรื่อง แยกให้ออกเลยนะครับ ระหว่างแก่นหลักกับพลความพวกส่วนขยายหรือรายละเอียดตัวอย่างสถิติอะไรพวกนั้นที่มาช่วยเสริมแต่ไม่ใช่หัวใจ
ค่ะ แล้วการหาประโยคใจความสำคัญล่ะคะ ที่บอกว่ามักจะอยู่ต้นๆ หรือท้ายๆย่อหน้า อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้ได้เสมอไหมคะ
ก็เป็นเทคนิคที่ดีครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเป๊ะๆนะครับบางครั้งเราต้องอ่านทั้งหมดก่อน แล้วก็เหมือนกับสังเคราะห์มันขึ้นมาเอง
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงการสังเคราะห์แก่นแท้เนี่ย มีเครื่องมือพื้นฐานง่าย ๆ อะไรที่พอจะช่วยเราได้บ้างไหมคะ
มีครับ เครื่องมือคลาสสิกเลย แต่ผมว่ายัง work มาก ๆ คือ 5W1H การตั้งคำถามใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไรเนี่ย มันช่วยให้เราเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญได้ครบจริง ๆ นะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ เคยใช้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ มาก ๆ ในยุคนี้เลย คือการอ่านอย่างมีวิจารณญาณ ต้องฝึกแยกข้อเท็จจริงนะครับ ที่มันพิสูจน์ได้ มีหลักฐานกับข้อคิดเห็น ซึ่งบางทีมันเป็นแค่ความรู้สึก การตีความหรือการเดาเอา
โห อันนี้สำคัญจริงค่ะ โดยเฉพาะในโซเชียลเนอะทุกอย่างมันเร็วแล้วก็ปนปนกันไปหมด แล้ว 5W1H ที่พูดถึงเมื่อกี้มันพอจะช่วยเรื่องแยกข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นได้ด้วยไหมคะ
ช่วยได้ครับ ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าคำถามพวกใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่เนี่ย มันมักจะชี้ไปที่ข้อเท็จจริงอยู่แล้ว ส่วนทำไมกับอย่างไรอันนี้อาจจะเริ่มมีข้อคิดเห็นปนเข้ามาทำให้เราต้องเอ๊ะ ต้องถามลึกลงไปอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้พอเราสกัดใจความสำคัญได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อมาก็คือการเรียบเรียงใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็มีหลายแบบ อย่างการย่อความหรือ précis เนี่ยถ้าจะให้เปรียบมันเหมือนกระจกเงาเลยครับ
กระจกเงา หมายความว่าไงคะ ช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
คือมันต้องสะท้อนใจความสำคัญทั้งหมดออกมาให้ครบถ้วนครับ ต้องเป็นกลางด้วยนะ ห้ามใส่ความเห็นเราเพิ่ม เรียบเรียงด้วยภาษาเราเองให้สั้นกระชับ แต่เนื้อหาห้ามตกหล่นอ้อมีหลักนิดหน่อย คือต้องเปลี่ยนสรรพนามบุรุษ1บุรุษ2เป็นบุรุษ3แต่ถ้ามีคำราชาศัพท์ก็ต้องคงไว้
อืม เข้าใจค่ะ มันต่างจากสรุปความยังไงคะสองคำนี้คนมักจะสับสน
ต่างกันครับ สรุปความนี่เหมือนเราใช้เลนส์ซูมเข้าไป คือเราเลือกเน้นเฉพาะประเด็นที่เราสนใจหรือตามเป้าหมายของเราทำให้มันสั้นที่สุด ส่วนถอดความนี่อีกแบบเลย อันนั้นคือการอธิบายความเดิมให้มันง่ายขึ้น บางทีอาจจะยาวเท่าเดิมก็ได้นะครับ แค่ทำให้เข้าใจง่าย
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานเนาะ แล้วการเขียนคำนำย่อความล่ะคะ มีรูปแบบแนะนำไหม
ก็มีแบบแผนอยู่ครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นบทความก็อาจจะขึ้นว่าย่อบทความเรื่องของจาก ความว่าอะไรทำนองนี้ครับ
โอเคค่ะ พอเรามีข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำสังเคราะห์มาดีแล้วในมือ คำถามต่อมาคือ จะเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ พวกนี้ให้เป็นเรื่องที่แบบจับใจคน ดึงดูดคนได้ยังไง อันนี้คือศิลปะการเล่าเรื่องเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย ตรงนี้คือศิลปะแล้ว หัวใจของการเล่าเรื่องเนี่ย มันอยู่ที่ 3 อย่างหลักๆ โครงเรื่องพล็อตที่มันต้องมีเหตุมีผล ลำดับเรื่องดีๆ ตัวละคร character ที่ทำให้คนอยากติดตาม เอาใจช่วย แล้วก็แก่นเรื่องธีม หรือสารที่เราอยากจะสื่อออกไปจริง
ค่ะ แล้วเรื่องโครงสร้างที่ใช้กันเยอะๆล่ะคะ ที่เรียกว่าโครงสร้าง3องค์ อันนี้มันคืออะไรคะ
ๆ อ๋อ โครงสร้าง 3 องค์หรือ three act structure เนี่ย เป็นโครงสร้างที่ทรงพลังมากครับ ใช้กันแพร่หลายจริง ๆ มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวทางจิตวิทยาเลยนะ ที่สอดคล้องกับการรับรู้ของคนเรา
บิง่าล่ะคะ เวลาเราดูหนัง ฟังเรื่องเล่าดีๆ แล้วมันอินตามมากๆ แสดงว่ามันมีกลไกเบื้องหลังนี่เองหัวเราะเบาๆ มันทำงานยังไงนะคะ โครงสร้างนี้
หลักๆ นะครับ องค์หนึ่งก็คือปูพื้น แนะนำตัวละคร แนะนำโลกของเรื่อง แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างมากระตุ้นมาเขย่าโลกนั้น องค์สองคือการเผชิญหน้า ปัญหาเริ่มซับซ้อน ความขัดแย้งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดไคลแม็กซ์หรือจุดเปลี่ยนสำคัญกลางเรื่อง แล้วก็องค์สามก็คือบทสรุป ทุกอย่างคลี่คลายไปสู่จุดสูงสุด แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลลัพธ์สุดท้าย
โห ฟังดูเป็นระบบมากๆเลยค่ะ
ครับ มันสะท้อนการเดินทางทางอารมณ์ของมนุษย์เราได้ดี ก็เลยใช้ได้ผลกับการสื่อสารหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่หนังหรือนิยาย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเป็นการสื่อสารที่ต้องการความเร็วความชัดเจนมากๆ อย่างงานข่าวล่ะคะ โดยเฉพาะข่าวออนไลน์ ใช้โครงสร้างนี้ได้ไหม หรือเขามีแบบอื่น
อ๋อ งานข่าวโดยเฉพาะข่าวออนไลน์นะครับ เขาจะนิยมโครงสร้างพีระมิดหัวกลับ หรือ inverted pyramid มากกว่า คือเอาส่วนที่สำคัญที่สุด พาดหัว บทนำที่ตอบ 5W1H ได้ขึ้นก่อนเลยครับ แล้วค่อยๆ ให้รายละเอียดสนับสนุนลงมา ตามลำดับความสำคัญที่น้อยลงเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมาะกับคนยุคนี้ที่ชอบอ่านเร็วๆ กว่าตาหาแต่ประเด็นหลัก
ใช่ครับ แล้วมันก็ดีต่อ SEO หรือการค้นหาบนอินเทอร์เน็ตด้วย
แล้วถ้าเป็นงาน PR หรือประชาสัมพันธ์ล่ะคะ อันนี้ดูเหมือนจะเน้นสร้างภาพลักษณ์ไม่ได้เน้นขายตรงๆ เขาใช้การเล่าเรื่องแบบไหนคะ
PR หรือ Public Relations เนี่ย เป้าหมายหลักคือการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจที่ดีในระยะยาว มันจะต่างจากการโฆษณาที่อาจจะเน้นขายณตอนนั้นเลย การเล่าเรื่องในงาน PR ก็เลยจะมุ่งสร้างความน่าเชื่อถือ ความผูกพัน อาจจะใช้โมเดล RACE เป็นกรอบคิดก็ได้ครับ Research Action Communication Evaluation
ค่ะ ค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ race
แล้วก็ยุคนี้สำคัญมากคือการผสมผสานสื่อหรือมัลติมีเดีย ใช้ทั้งภาพนิ่ง วิดีโอ อินโฟกราฟิก เสียง เพื่อสร้างประสบการณ์ร่วมที่มันสมบูรณ์ขึ้น
ไม่ว่าจะเล่าเรื่องด้วยโครงสร้างแบบไหน หรือใช้สื่ออะไรก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้ว หลักการที่สำคัญที่สุดที่เราต้องยึดไว้เสมอคืออะไรคะ
ผมว่ามีสองคำสำคัญเลยครับ คือความถูกต้อง accuracy กับความเป็นธรรม fairness เราต้องเช็คข้อมูลให้แน่ใจเสมอ ก่อนที่จะนำเสนอออกไป และเวลาเสนอโดยเฉพาะเรื่องที่มีหลายมุมมอง หรือมีความเห็นต่างกันมาก ๆ ก็ต้องพยายามให้ข้อมูลรอบด้าน แยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นให้ชัดเจน
ความเป็นกลางอาจจะทำได้ยาก แต่ความเป็นธรรมกับความถูกต้องนี่คือต้องมี
ใช่ครับ ต้องยึดตรงนี้ไว้ แล้วก็แน่นอนต้องมีความชัดเจน clarity กระชับ conciseness แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเรากำลังสื่อสารกับใคร audience awareness
ฟังดูแล้วทักษะทั้งหมดนี้ตั้งแต่การอ่านจับใจความการย่อยข้อมูล การเล่าเรื่องอย่างมีศิลปะ แล้วก็ต้องมีจริยธรรมด้วย มันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนทำงานสายนิเทศศาสตร์ นักข่าว นักเขียน นัก PR แล้ว แต่กลายเป็นเหมือนเป็นทักษะจำเป็นสำหรับทุกคนเลยในยุคนี้
ใช่เลยครับ มันคือทักษะพลเมืองในยุคดิจิทัลจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับ Deep Dive ครั้งนี้ของเรานะครับ ในโลกที่ใครๆ ก็เป็นสื่อได้ ความเร็วก็ดูเหมือนจะสำคัญมากๆ บนโซเชียลมีเดีย เราจะสร้างสมดุลได้ยังไงครับ ระหว่างความต้องการที่จะสื่อสารให้เร็ว ให้ทันใจ กับเวลาและความพยายามที่ต้องใช้ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง และการรักษาความเป็นธรรมในการนำเสนอข้อมูลเหล่านั้น น่าคิดนะครับ